ได้ประกบกับแม่อ้ำบ้างไหม
เออ
มีโอกาสได้เจอกันด้วยครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปผมเป็นตัวเป็นตัวละครที่มา
ตัวละครลับ
มาช่วยเป็นช่วยเรื่องความรักของเขา
เออ
ก็เลยจะมีโอกาสได้เจอกับพี่อ้ำด้วยพี่ติ๊กด้วยพี่เจี๊ยบด้วย
อาเข้าซีนกับพี่อั้มไหมคะ
การทำงานกับพี่อ้ำ
เข้าครับ
อา
พี่อ้ำน่ารักมากเลย จริง ๆ นะ ตอนแรกตอนแรกที่ที่คิดไว้ก็คิดว่าจะกดดันครับ แต่พอได้เจอพี่อ้ำตัวจริงพี่อ้ำน่ารักมาก แล้วก็ nice มากๆแบบเหมือนมาคุยเล่นด้วยกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเหมือนผ่อนคลายเวลาที่ได้เข้ากับเขา
ได้ทำงานจริง ๆ กับพี่อั้มแล้วรู้สึกว่า มุมมองเราเปลี่ยนไหมในซุปตาร์เบอร์นี้ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือเราก็ได้ทำงานกับซุปตาร์เนอะก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าอุ๊ยเขาต้องห่างไกลมากๆกับเราอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาคือเขาก็เป็นคนที่
เพลง
nice ปกติเลยน่ารักมากๆถ้าถ้าใครได้เจอพี่อ้ำตัวจริงๆจะรู้เลยว่าเขาน่ารักมากๆจริงๆ
พี่มิวคะช่วงนี้เหมือนแบบอัดงานแสดงแน่นเลยคนก็คิดถึงงานเพลงคิดถึงเสียงของเราเนาะ
เออมีแต่งานละครมีแต่งานละครงานละครให้เห็นตลอด
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีผลงานเพลงออกมาเร็วๆนี้ครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในรูปแบบเพลงของละครก่อน ก็อาจจะได้ร้องเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ฝากติดตามฝากติดตามครับหลายเพลงอยู่เหมือนกัน
เป็นแนวลูกทุ่งไปเลยเหรอ
เป็นลูกทุ่งเป็นลูกทุ่งครับ
อา ๆ ๆ
ไหมคะแบบกับซิงเกิลเดี่ยวอะไรเพราะเราก็ชอบทำงานเพลงเยอะอะ
เออใช่
คิดถึงครับคิดถึงแต่ว่าด้วยด้วยด้วยช่วงเวลานี้เนี่ยช่วงนี้ก็คือค่อนข้างเน้นไปที่งานงานงานแสดงครับแต่ว่า ได้มีโอกาสเจอพี่ๆโปรดิวเซอร์เพิ่มมากขึ้นด้วยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรากลับมาทำอัลบั้มสองเมื่อไหร่เนี่ยคงจะมีพี่ๆที่คอยช่วยอีกเยอะเลยครับผม
พิเศษนะคะที่จะมี
โปรเจกต์ที่อ่ะโปรเจกต์พิเศษที่จะมี ทางโปรเจกต์เขาน่าจะประกาศช่วงภายในเดือนนี้เหมือนกันครับเราน่าเราน่าจะได้ฟังซิงเกิลพิเศษช่วงตุลาคิดว่าทุกคนคงจะได้ชอบมาก
แต่เราเป็นเจ้าของโปรเจกต์ไม่ใช่เหรอมิว
ๆน่าจะเป็นเพลงบัลลาด
เอาไปมาละ
เป็นเพลงบัลลาดครับไม่ใช่ลูกทุ่งนะมีอีกอันหนึ่ง
เอาเพลงเวลา
เพลงบัลลาดถ่าย เอ็ม วี ไปเรียบร้อยแล้วก็รอติดตามกันได้เลยครับ
แต่มันร้องยากนะพี่มิวนะ
เหรอพอแน่นอนเฮ้ย
เอ้ย
แต่
ฝากติดตามด้วยครับ